เฮ้ย อีหลีเหรอ
สบายดีจ้า แม่น้องเจเด้อจ้า มาเด้อจ้า กินตำสายบัวนำกันจ้า เบิ่งหน้าตาบ่เคยกินจักเทื่อ นี่ ทีมงานคือเก่าค่ะ มื้อนี้มาห้าจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มาลองเบิ่งตำสายบัวนำเขา ข่อยบ่เคยกินจักเทื่อ เป็นตาสิตก
จ้า เผ็ดวะ
มันเผ็ด
เพิ่นละว่าบักพริกบ่เผ็ด
บักพริกเมืองใดบ่เผ็ด
นี่ละ
พริกแห้ง พ่อแม่เอ้ย เผ็ด กินมันเผ็ด
แซ่บเด้อ เผ็ดขึ้นมา ผู้ใดกิน
เขาตำนี่เนาะ
ให้บักใบบักขามเนาะ เป็นแนวมันสุก
ตำสายบัวจ้า
เคยกินกันแล้ว
แซ่บ ไม่เข้ากัน
มาเห็นนี่จะของบ่กล้าเอา
บ่กินมันเก็บมา
แต่ผักบุ้งแม่งามตายแต่สวยอยู่
นั่นน่ะ
เอากินเก็บมา
งาม งาม บ่กล้าเอา อย่างที่แปลง
เรื่องหยังบัดนี้
เก็บมาจากไหน
นะ อีหยังพุ้นน่ะ สะพานพุ้นน่ะ นำไฮ่นาพุ้นน่ะ เขาเก็บเด็กเชียวว่ะ
งามอยู่เนี่ยมา
ยอดน้อยๆ เนาะ ยอดน้อยๆ
กินตำบักหุ่ง กินกับตำบักหุ่ง ตำหมากอันนี้
มื้อวานนี้ก็กินพี่น้อง มื้อนี้ก็กินอีก เผ็ดบ่อ้วน
เผ็ดดอก
มึงเอาออกจากหมากวะ
ใส่สมัคร
จักเขาบ่ได้บอกมาดิ
ใส่อีก
คือตำขวดจะไม่มี
อะไรเนาะ
บ่ได้เผ็ดคือข่อยตำ
มาพริกเนี่ย
ยุมใจเฮาเอาออกอยู่ ว่ามันบ่เผ็ดดอก บักพริกอันนี้เด้อว่ะ
เชื่อยามใดก็จะตายยามนั้น
กินกับผักน่ะไคแน่
พริกบ้านใดบ่เผ็ด ถามแน่
บ่ หลังบ้านบ่เผ็ดเลย
ลำ
บ้านยายมันบ่เผ็ด
เออ เว้าถืก เว้าถืก
บ้านยายลำกับบ้านยายขวัญ
เอ้ย หัวบัว เอ้ย เว้าผิด เออ หัวอันน่ะ หัวอันผักบัว
บ่
เคยกินจักเทื่อพี่น้อง ทางกำลังกินๆ
หัวบัวกินกับแซ่บ
มาจากอันบ้านหยังก็ บ้านมึงวะ
บ้านเมืองน้อย บุรีรัมย์
บุรีรัมย์จ้า กำลังกินเทื่อแรก
เจ้าก็กินกล้องมาเขาเจ้านี่
เนื้อเป็นนะ
เอาละ
เขายังกินคำใหญ่อายเขา
แต่ว่าอยู่บอกว่าอันนี่แปลงผู้ใดเอาหมาก เอายอดอันนี้มาให้
คือว่าอยู่กับเขาค่ะ
ลองก่อน
แซ่บ มันจะหยามแบบนี้ดอก
ยังมัน
มันก็ตำใส่
ไหลบัว เขาใส่กุ้งแฮงแซ่บ
มันแตกต่างกันอยู่ ใส่กุ้งสดกับใส่บ่กุ้งสด เขาว่าบ่แตกต่างกันดอก
คือกัน
ต่างแค่ว่าใส่กุ้งนำซื่อๆ เออ
รสชาติคือเก่า
รสชาติก็คือเก่า
เขามาจับ
เข้าไปละ
มันยังขายดีอยู่
เขาขายแต่ดีตลอดเลยเขาว่า
มันก็เบิ่งแน่ เขาหมากละหำนะ
เขาอะ คือบ่เบิด เขาหมากละหำ ยังบ่เบิด กล้องน้อยๆ เจ้า
ขอโทษพี่น้อง ลืมว่าถ่ายคลิปอยู่ ขอโทษ ขอโทษ เว้าผิด ขอโทษขออภัย สะดุ้งเลย
ของไผสิใหญ่
ทำไข่เป็ดอีกไหม
ทำเครื่อง
ครับ
คุณแบบ
ทำให้ สายบัว ตำมะม่วง
ให้ไปกิน โอ้ย ตื่นเบิด
ตื่นไปเลย
ทีมงานเก่าพี่น้อง สายแดก อันนี้สายแดก ตื่นยังจิน ตื่น
ตื่นสายต่ำ
โอ้ย ขอโทษพี่น้องเอ้ย
สากใกล้เธอเลย
ขอโทษ ขอโทษพี่น้อง ตื่นสากกระเบือ
เออ แขนก็ไปโดน
ตื่นสายต่ำบ่
ตื่นก็ตื่น ลีรอได้เจียงอุ้ยโลด
ของแท้
อันนี้มันเผ็ดคักเนาะ พี่น้อง เผ็ดขนาด
แซ่บบ่อ้วน
แซ่บ
เนาะ
เผ็ดเด้อ เผ็ด
นี่กินกับอันนี้ก็เข้าท่านี่
มาไทยยังกระดักเดียมากินผู้สั่งให้ตำเผ็ดนั่น สั่งได้สั่งดีบักพริกนี่
แล้วมันจะแดงคืองัวบ่เฮ็ด
เบิดแล้วบ่
ยังอ่ะ
เต็มถุงก็
โดยที่ได้รับมาพริกเชื่อม
คือตอนนี้ก็ทาน
อืม
พี่น้องเอ้ย
ตำม่วงดู
เขาตำเพชรนี่คนนี้ตำเพชรเขาก็มาตู้ใส่ข่อยว่าข่อยตำเพชร
เอาคนนั้นต่ำคนนี้ก็ใส่เนาะ
คือข่อยเป็นเอาพริกใส่ คนนั้นตำ
จะว่าตาซื่นแล้วมันนี่
คืออยู่แล้ว คืออย่างนั้นเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บแห้ง แซ่บอีหลีอีหลอ
อันนี้แซ่บด้วยหน่อยจังเนาะ
แซ่บนอนก็เผ็ดก็แซ่บ
ข่อยบ่เคยกินเลยพี่น้องตำสายบัวบ่
ไหล
ไหลบัวพี่น้องไหลบัว
ไหลบัวคนไทยก็เอิ้น
ข่อย ก็บ่ฮู้จักดอกข่อยฮู้จักแต่อัน
สะ
ยอดดอกบัวหั่นนะ
ยังไรบัวก้านนั่นดอกก้านนั่น
อยู่ใต้นะ
ที่แรกข่อยว่าก้านดอกไม้บัดนี้มันอยู่ใต้ตมว่าซั่น
อยู่ใต้ตมอยู่เนาะ
ข่อยที่แรกว่าข่อยว่าอันก้านดอกมันนั่น
เขาดึงมาดูในอันเอิ้นหัวบัวบ่จักบ้าน
บ่ก็ตั้งหาก
หัวก็ต่างหากเอ้ย
จะไปเห็นหมหัวมันน่ะ
เห็น มันจะเข้าไปคุกไปอัน
หัวมันเอามาเห็นให้กิน
แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บยันหยามบัดนี้แหละ
หวานก็ได้
มาแก้
ตำก็ได้
สงสัยอัน
ล้างน้ำลวกๆกินโลดเนาะ
สิได้สั่งเมื่อบุรีรัมย์ให้เราหามาฝากมาอีกดอก
ตำก็ได้หัวมันนะ ไม่เห็ดหวานก็ได้เชื่อม
กินกันก็แซ่บ
ขอบคุณขอบคุณเด้อเฒ่าแม่อยู่บุรีรัมย์เด้อ อย่าหาส่งมาให้ตำ
ตับมันนี่ก็แซ่บ
บ่เคยกินจักเทื่ออีหยัง
อันนี้ก็โอ้โทษจับตก
กินก็อันนี้ก็แซ่บอีกแหละ อันนี้คือเคยตำแก้มไปซื่อๆได้ขอยันมันบ่แซ่บบ่ก็เลยแก้มตัวนี้ซื่อๆ
เอากินแต่ตัวนี้ตัวน้ำพริก
เผ็ด
กินมาตำใส่มะเขือขึ้นคือตำใส่นั่นก็สิแซ่บอยู่เฮ้ย
สิแซ่บเลยเนาะ ก็ใส่ปีกล้วยน่ะเนาะ
คือเขาตำกล้วยตำนึ่งตำ
อันนี้ก็คือตำ สมพอเขาจะว่า
มันคล้ายๆคือตำปีตำนั่นเลย
ในตลาดเขาตำนั่นตำไร่บัวน่ะสายบัวคือไร่บัว มีตลอดเลย
อันนั้นมันสายมันละมั้ง สายที่เจ้าท่วงนะ
บ้านเฮา
โอ้ยแล้วก็บ่เคยเห็นอีกเลย
บ้านเฮาบ่ค่อยมีบัวเนาะ
คนน้องบัว
เขานี่ขึ้นงานเลย
อืม
ไปฝากกับพี่น้องเขาเจ้าขึ้นงานทุกคนมันกินฉก
ไปยืนกันยังมาเห็นข่อยอยู่เนาะ
เรื่อย
เข้ากล้องเลย ว้า
อัตตาว่าที่เสมอก็
ปีน้อยนะ ได้กับมัน ตำใส่กันที่แซ่บ
เจ้าคือบ่เอิ้นมีอุ่นมากินแน่
โอ้ยลืม
เบิดแล้วบ่ต้องเอิ้น
กินนมม่วง
ของเคยเห็นเผ็ดอีหลีเหรอ หาแนวจ้ำก็มี
เผ็ดพี่น้อง จนปากเหวอ
เผ็ดแซ่บ
แซ่บดีว่ะ บ่เคยกินจักเทื่อเด้
ข่อยตำนั่นสู่เจ้ากิน
เดี๋ยวเอาเงินให้
อัน เออ เอาโลดเลย
ตำหมากอีหยังเกาะ
กินอันนี้แทนแล้ว เผ็ดหลายบ่
บักยอ
ครั้งแรกเลยว่ะ
ข่อยอยากตำบักยอ มันแซ่บ
ตำบักยอน่ะแซ่บ
ครั้งแรกพี่น้อง
ยามกินกับข้าว
ตำบักยอมื้อนั้นกะตะโดนแล้วไปสู่แม่ลำกิน บ่มีหมู่ เพิ่นกะติดใจมา
ติดใจยังวะ ตำบักยอก็บ่เคยกิน เบิ่ง ข่อยจะบ่กินตรงข่อยตำหมากม่วงบ่ได้ เพราะย่านบ่เป็นตากิน
ไปฮอดท้อง
ฮอดยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย เผ็ด ขอโทษเด้อ เผ็ดแฮง